คตรเหนื่อยครับผม
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราไปด้วยกันนะครับผม ถือเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ ที่ได้มีทริปใหญ่แบบนี้ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ แล้วก็เป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่ยาวนานนับ สิบ วันของพวกเราได้เลยครับ ด้วยรถเล็กที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี กับเจ้ายามาฮ่าฟินคันนี้ ถึงแม้ว่าอากาศในเดือนเมษามันจะร้อนไปสักหน่อยเถอะครับ และทริปภาคใต้ในครั้งนี้นะครับ พวกเราจะเดินทางจากนนทบุรีนะครับ ไปจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของพวกเรานะครับ โดยหวังว่าเราจะได้ดูหมอกในหน้าร้อนบ้างนะครับผมตรงจุดชมวิวเสม็ดนางชี ซึ่งเป็นระยะทางมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตรนะครับ แผนของเราก็มีง่ายๆครับผม ค่ำที่ไหนนอนที่นั่น แล้วก็แวะสถานที่ท่องเที่ยวตามปลายทางที่เราผ่านไปนะครับ โดยพวกเราเตรียมรถกันไปพอสมควรนะครับผมกับทริปในครั้งนี้ มีการทำเบาะใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ทำแหลกบรรทุกด้วยนะครับผม เพราะว่าเราจะแบกสัมภาระกันไปเยอะสักหน่อยนะครับในครั้งนี้สำหรับการเดินทางนะครับ พวกเราเริ่มเดินทางกันวันที่ หก เมษายนตอนเย็นนะครับผม ซึ่งเป็นการเดินทางที่อากาศไม่ร้อนมากนัก แล้วก็ทำเวลาได้ดีพอสมควรครับผม หลังจากที่เราหลุดจากแยกบางแคมาได้ สำหรับพวกเรานะครับผม การเดินทางตอนกลางคืน สิ่งที่ต้องระวังคือรถที่ออกมาจากซอย หรือรถที่แบบไม่มีไฟส่องสว่าง หรือว่ามีสัตว์ตัดหน้าเรานะครับผม
เรามาถึงน้ำมันปั๊มพีทีนะครับผม ในส่วนตรงนี้เราเติมน้ำมันกันครั้งที่สองนะครับ น่าจะอีกประมาณ แปดสิบบาทเหมือนกัน
จนเราขี่มาถึงตลาดมหาชัยนะครับผม เราหยุดแวะพักรถนะครับผมที่ปั๊มปตทนะฮะ แล้วก็เติมพลังด้วยขนมปังกับน้ำนะครับผม เพราะมื้อเย็นเราไม่ได้กินอะไรกันมาเลยนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็เกือบสองทุ่มได้ครับผม ใช้เวลาเดินทางจากนนทบุรีมาถึงตลาดมหาชัยประมาณสองชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อครับ โดยเป้าหมายของเรานะครับ อยากให้ไปถึงปราณบุรีก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็หาที่พักราคาถูกๆนะครับ ที่จะพักผ่อนกันในคืนนี้ โดยเราได้พักที่โรงแรมผาสุกนะครับผมจองจากแอป Agoda นะครับผม ได้ในราคาเกือบๆสามร้อยบาทนะครับผมถือว่าถูกมากนะฮะ แล้วก็คุณภาพห้องก็ใช้ได้ครับผม มีแอร์มีน้ำอุ่นให้นะครับผม เช้าวันต่อมานะครับ วันที่เจ็ดนะครับผมพวกเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปในเส้นทางที่มุ่งหน้าลงใต้จังหวัดชุมพรนะครับผม ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่ตรงยาวๆลงใต้ไปเลย แล้วก็มีการทำถนนบางช่วงบางตอนนะครับผม
ตอนนี้เรามาถึงที่ปากน้ำปานกันแล้วนะครับผม ก็ขี่ออกมาจากที่พักของเราเมื่อคืนนะครับ ตรงโรงแรมผาสุก ขี่มาที่เนี่ยแล้วเราจะจุดหมายต่อไปจะไปที่ อะไรนะ ใช่ครับไปที่ตาสามต้นกัน ลมทะเลเย็นมากครับผมดูบรรยากาศนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะออกจากประจวบนะครับผมเราขอแวะเช็คอินที่ตาลสามต้นนะครับหาดปากน้ำปราณบุรีนะครับผมบริเวณนี้นะครับผมเป็นชายหาดนะครับผมที่มีคลื่นลมแรงนิดนึงนะครับผมถึงวันที่เราไป ก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ จากนั้นเราก็ขี่รถไปที่วัดเขาหัวกะโหลกนะครับผม เราก็เดินเล่นกันในวัดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปหามื้อเช้าของเรานะครับเป็นข้าวเหนียวไก่ย่างกันนะครับ
กลัวไม่อิ่ม
ไปดูข้าวเหนียวเขาก็
ไหน ห่อเล็กเห็นไหมบอกแล้วสามห่อไปเลย พี่ครับไอ้ทางตรงนี้ลงไปได้เลยปะ ไปทะเลเนี่ย
ใช่
อ๋อลงทะเลได้เลยนะ
วิ่งเรียบไปเนี่ยชายเลยาวเลย
อ๋อลงไปชายทะเลตรงนู้นเลย
ถ้าเราจะออกสามร้อยยอดเราก็ไปได้
อ๋อแล้วถ้าเราเลี้ยวมันมีทางไปเลี้ยวซ้ายไหมครับ
ใช่เลี้ยวเลี้ยวขวาจะไปสามร้อยยอดอะนะถ้าเราจะวิ่งเลาะชายเลก็วิ่งตรงเลย
อ๋อ
ใช่ยาวมากเลยนะวิ่งตรงเลย
อ๋อโอเคครับผม
ถ้าเราจะวิ่งถ่ายรูปวิ่งเที่ยวนะยาวชายเล ฝั่งโน้นสวย ยาวเนี่ยพอหลุดพ้นจากวัดนี้ก็เป็นชายเลยาวเลย
ชายยาวๆเลยใช่ไหมครับผม
อ่าเพราะตรงนั้นจะเป็น
หลังจากที่เราออกจากวัดหัวกะโหลกนะครับผมพวกเราก็ขี่เลาะริมชายหาดกันมาเรื่อยๆนะครับตามที่ป้าเขาบอกมาเนาะพวกเราก็มานั่งอยู่ใต้ต้นสนริมชายหาดครับผมนั่งกินไก่ย่างเป็นมื้อเช้าของเราในเช้านี้นะครับถึงแม้จะสายไปแล้วก็เถอะ หาดบริเวณนี้นะครับผมมีการใช้หินมาทำเป็นแนวกันคลื่นนะครับผมทำให้พื้นที่ของชายหาดลดลงไปนิดนึงนะครับทะเลบริเวณนี้ก็ไม่ค่อยจะใสเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันแอบมีโคลนมีขุ่นนิดๆนะครับผมจากนั้นเรามุ่งหน้าไปตามเส้นทางอุทยานแห่งชาติสามร้อยยอดนะครับผมแต่พวกเราก็ไม่ได้แวะนะเราแค่เพียงขี่ผ่านไปตามเส้นทางข้างหน้าอย่างเดียวนะครับสองข้างทางก็จะมีต้นไม้เขียวๆภูเขาหินปูนให้เราได้รับชมกับทัศนียภาพที่สวยๆแบบนี้นะครับ
นี่เขาเรียกอะไรนะครับ
เออ ท่าแซะ
ท่าแซะ เราเป็นคนท่าแซะนะเราอะ ตอนนี้เราถึงปั๊มน้ำมัน ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดท่าแซะนะครับผมมาเติมน้ำมันกระถังที่ สี่ อีกแปดสิบบาท แดดตอนนี้กำลังดีเลยครับผมดู แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
ระหว่างทางที่เราพักตรงแถวแถวท่าแซนะครับผม พวกเราได้โทรหาที่พักอย่างเช่นที่พักกรมทางหลวงนะครับ ที่เราจะผ่านไปแต่ทุกที่ที่เราโทรถามก็เต็มหมดแล้วครับ พวกเราจึงมองหาเป็นลานกางเต็นท์เอกชนแทนนะครับใน Google Map แต่ก่อนที่พวกเราจะขึ้นไปจุดกางเต็นท์นะครับผมก็พวกเรามาเตรียมซื้อของสดขึ้นไปทำกันก่อนนะครับ เป็นมื้อเย็นของพวกเราเองนะฮะ กับร้านชำของสดนะครับในหมู่บ้านนะฮะ ก็มีให้หลากหลายให้เลือกอยู่นะครับผม แต่วันที่เราไปก็เหลือไม่กี่อย่างเหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นโครงอ่อนโล
เพราะเป็นช่วงเย็นแล้ว
อันนี้โครงแข็งโลร้อยเก้า
โค้งช้างเหรอ
ต้องชั่งก่อนค่ะ
แล้วไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเอ่ย
ตีนไก่ค่ะเล็บมือ
เล็บมือ
เล็บ
นาง
นาง
มือนางเหรอ
กินง่ายๆ เธอแหละกินยาก
เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างอะ หรือจะเอาเป็นลูกชิ้นนู่นน่ะ
ได้ลูกชิ้นแทนก็ได้ ปิด เอาลูกชิ้นแทนก็ได้
เอาไหนเอานี้ไหม
ก็แล้วแต่ได้หมดเลย ชิ้นกลมๆไม่มีเหรอ
เอาชิ้นกบ
เอาเส้นไปด้วยนะวุ้นเส้นนะ
เอาวุ้นเส้นด้วย ส่วนใหญ่จะของมาตอนเช้าเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ไม่ไงเดี๋ยวผมจะขึ้นเนี่ยผาตาอู๊ดเนี่ยครับผม
อ๋อ
อืมขึ้นไปกางเต็นท์ ก็เลยว่ามาหาซื้อของสดนี่แหละ
มันมันขึ้นง่ายไหมคะ
เออมันเป็น อย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้อง
ไหวไหมอ่ะ
ถ้าพี่ขับคล่องไหว
<laughs> โอเค
แล้วไม่ไม่
ไม่มาแล้วไฟไฟทางมัน
ไฟ
มืดไหม
มืดค่ะมันเป็นป่าขึ้นไป
เหรอ
อ้าว
งั้นไม่เป็นไร
ฟอง
แต่ว่าพอขึ้นไปถึงสวนแล้วก็จะมีไฟ
อ๋อ
ไม่มืดง่ายเดี๋ยวทาง
เนี่ยค่ะ
โอเค
ก็จะมีทางป้ายบอก
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
และขวาเราจะมาถึงทางเข้าลานนะครับผมก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ บวกกับเส้นทางที่ขรุขระแล้วก็สูงชันเล็กน้อยนะครับทำให้พวกเราเกือบถอดใจกันไปแล้วนะครับ ว่าจะไม่ขึ้นไปกางเต็นท์กัน
อ่ะดันนะหนึ่งสองสาม ไปได้ไหม ปองนี่นี่จะไปแบบนี้เรื่อยๆมันไม่ไกลใช่ไหม โอ้ย ขาลงไม่เท่าไหร่แต่ขาขึ้นเนี่ย ทางไหนอะ อย่าบอกนะว่าทางนี้ ตอนนี้คือ กำลังขึ้นเขา หายใจ ปอ เหนื่อย คือถ้าเรา เราไม่มีสัมภาระได้ โห แล้วทาง ไปกี่กิโลเนี่ย ฮะ ปอ ถ้ามันชันมาก มันไกลมากก็อาจจะต้องกลับนะ
โคตรเหนื่อยครับผมขึ้นมาไอ้เราก็เออนึกว่าจะขึ้นง่ายไม่ง่ายเลยนะ ดีนะขึ้นมาหน้าแล้งถ้าเกิดเป็นหน้าฝนไม่ต้องขึ้นหรอกที่เนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่ผาลุงอู๊ดแล้วนะคะ
อืม
ฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็ทางขึ้นมาคือชัน ชันในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้ารถปกติก็คือขึ้นได้ ขึ้นมาได้ง่ายๆเลย แต่ด้วยความที่ดูสัมภาระเราหนักท้ายครับ น่าจะประมาณขั้นต่ำห้าสิบโลได้ ห้าสิบโลได้
ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึง
กี่โล
สามสิบ
อย่ามา ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้หนักท้าย แล้วทีนี้เราก็เลยต้องดันท้ายตลอดเวลา <laughs> เหนื่อย บอกว่าหอบ หอบมากค่ะ ดูสภาพ ดูสภาพหน้า
<laughs> นู่นหาเข้าหน้าเข้าแสงนู่น
ดู
กับที่นี่ครับผมผาตาอู๊ด ก็เป็นโชคดีอย่างหนึ่งครับผมโดยมีป้าเจ้าของลานนะครับขับรถมาอยู่เป็นเพื่อนเราตอนกางเต็นท์ด้วยและแล้วค่ำคืนนี้พวกเราก็เหมาลานกันไปนะครับอยู่กันสองคนนะฮะมาครับเราจะมารีวิวห้องน้ำที่ผาตาอู๊ดกันนะครับผมระวังตะปาดนะแรกขวามือ บนถัง
ไหน
นี่นี่บนถังขวามือ
นี่
นั่นน่ะเห็นตะปาดไหม
เห็นแล้วที่อาบน้ำอยู่นะ
นี่ อืม
ไล่มันไป
ก็เอาไฟฉายมานี่สิโอ้ยไม่จะกลัวทำไม ไป เออก็ค่ำคืนนี้นะครับมีพวกเรามากันสองคนอยู่ในเต็นท์ของผาลุงอู๊ดนะครับผม เงียบดีสงบสำหรับใครที่ชอบแบบนี้นะผมว่าแนะนำเลยมาที่นี่แต่ว่าทางขึ้นยากนิดนึงนะสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เอาของมาเยอะนะครับผมก็ขี่มาระวังระวังกันนิดนึงครับเพราะว่าทางมันชันมาก ผมขี่มาตอนคืนก็เออนั่นแหละครับผมมันจะมีช่วงที่เป็นทาง ทางที่เป็นหินลูกลอยนิดนึงนะครับผมประมาณสองร้อยเมตรกว่าจะเข้ามาถึงตรงจุดกลางเต็นท์ตรงนี้นะแต่ว่าทางที่ตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยมันเป็นทางปูนก็ถือว่าดีอยู่อ่านะครับผมเป็นทางปูนทางลาดยางนะครับผมถือว่าสภาพดี เราลองลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้ามันจะมีหมอกหรือเปล่านะครับผม คืนนี้ก็ถามว่าอากาศเย็นไหมก็มันไม่มีลมอ่ะพูดถึงก็คือมันไม่มีลมมันก็ แต่ มัน คือมันไม่มีลมแรงครับผมแต่เป็นลมเอื่อยๆเย็นๆเฉยๆนะครับผม อืมกางเต็นท์หน้าร้อนก็ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคเดี๋ยวพวกเราก็กินกันก่อนนะครับผม ค่าใช้จ่ายในช่วงแรกของเรานะครับวันที่หกที่เจ็ดเมษายนนะครับหมดกับค่าน้ำมันไปห้าร้อยสิบห้าบาท ค่ากินสี่ร้อยหกสิบสามบาทและค่าที่พักสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทกับระยะทางสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับผมความเร็วที่ใช้อยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เฉลี่ยตกประมาณกิโลละหนึ่งบาทสามสิบสตางค์นะครับ นี่ครับเมื่อคืนเราก็นอนกันสภาพนี้ครับมาถึงประมาณทุ่มกว่า แล้วก็จัดการกางเต็นท์กางทาร์ปกันน้ำค้างนะครับเมื่อคืน ทุลักทุเลกันนิดหน่อยนะ สำหรับที่นี่นะครับผาตะอูดนะครับผมก็อยู่ตรงผาเลยแถววัดถ้ำสิงห์นะครับผม
สวยอยู่
และนี่ครับคือแมวของเราเมื่อคืนนะครับ ที่บอกจะมาเฝ้าเต็นท์มันก็ไม่มามากินไส้กรอกอันนึงแล้วก็หนีหายเหมาลานกันไปเลยนะครับฟังเสียงนกเสียงกากันไปไม่สิเสียงสัตว์ไม่สิเสียงแมลงไม่สิไม่มีเสียงอะไรเลยครับผมเงียบเงียบ คือแบบมันไม่มีเสียงอะไรเลยเมื่อคืนแบบอยู่บนผาหัวสิงเอ้ยอยู่บนผาของตะอู๊ดเนี่ยครับผม มันแทบจะไม่มีเสียงอะไรเลย มามีเสียงอ่าจักจั่นใกล้ๆเช้านี่แหละครับผมก็มันเป็นสัญญาณบอกแล้วนะว่าเออเนี่ยมันจะเช้าแล้วแหละ สำหรับใครที่มาแบบชอบบรรยากาศเงียบสงบก็แนะนำครับผาตะอู๊ดเนี่ยฮะ สำหรับที่นี่นะครับผมก็เป็นที่ที่แบบสามารถรับชมหมอกในหน้าร้อนได้นะครับผมถ้าเกิดว่าในวันนั้นมันมีสภาพอากาศที่ดีนะครับผม จริงๆแล้วพวกเราก็วางแผนกันไว้ว่าจะไปกางตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับผมแต่แผนของเรามันก็ไม่ใช่ว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับมันก็มีออกนอกแผนไปบ้างนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสุขที่เกิดขึ้นนะครับผมมันก็มีความหมายของมันเองนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมติดตาม อี พี หน้ากันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับผมขอบคุณมากครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไปไหนไม่รู้นะครับเราจะขอกางเต็นท์กันตรงนี้